ตบมือให้คนเก่งหน่อยครับเก่งมากมาย เอาอะไรอีกลูกอ๋อเอาขนมอีกเหรอ น้องรอข้าวก่อนไหม น้องรอข้าวก่อนไหมค่อยกินนม น้องรอข้าวก่อนไหมค่อยกินนม ชี้จะเอาขนม
ให้หมดอันนี้คือหนู happy แล้ว อ๋อ
ช้อนค่ะ
โอ้โหเขามีเก้าอี้จิ๋วพกมาด้วยเหรอครับเนี่ยฮะ คนเนี้ย มัมมัมกับเก้าอี้ตัวเล็กของเขานะครับมือข้าม
ยู
โอ้โห
อีพ่อน่ารักจังเลยอะค่ะ
อ่ะเมมเมมโชว์แล้วเมมเมม
เป็นหนึ่งโชว์
เมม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  โอ้โห
สุดยอดไปเลย
มื้อเย็นของเด็กน้อยนะครับส่วน มื้อของเด็กโตนะครับคุณแม่
คลิปนี้แม่แบบขอวางมือ 80% แม่ให้เด็ก แม่ให้เด็กหมดแล้ว
ซอสไป
โอเค
ซอสไหมคะ
ตัดภาพมาที่ในครัวของเราชายล้วนครับ